เอาเล่าเลยค่ะทำไมถึงชื่ออาทิตยาคะ
อาทิตยาเพราะเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ก็เลยใส่ชื่ออาทิตยา
อ่า แล้วมีความหมายอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่มี
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
จบเลย จบเลย
<laughs> ไม่ได้ดูรู้แต่ว่าเกิดวันอาทิตย์
ไม่เตรียมก่อนอ่ะคิดไม่ทันจบเลย
เออ
เอาแสดงว่าคือชื่อไปตั้งตอนไหนแม่ไม่ไม่ได้เตรียมแน่นอนเพราะว่าไม่รู้ว่าเกิดวันอาทิตย์อ่ะเออ
ไม่ได้เตรียม ก็รู้สิ ก็เกิดวันอาทิตย์ไง
เอาไม่
ไม่ใช
ก่อนก่อนห่น้านั้นอะที่ว่า
ไม่ด้วยความที่
เออ
พี่แคทไม่มันคือว่าพี่แคทลงท้ายด้วย แคทริยาไงก็อาทิตย์ก็อาทิตยาอย่างนี้ไง
เออเอาที่ เอาที่ลงท้ายด้วยยา
เลยเหรอ
อ่า ก็สุวิทยาสุกัญญาไง
วิทยาพ่อ เอ่อวิทยาสุกัญญาแคทริยาอาทิตยา
อ่าแคทริยา อาทิยา
เราจะเอาลงท้ายด้วยคำว่ายา
อ่า
อ่า แล้วพอดีไอ้ติ๊กมันเกิดวันอาทิตย์
ก็เลยเป็น
อาทิตยา
อ่ามีเหตุผลมี story
อืม มีเหตุผล
อืม
อืม
นะ
เข้าใจ
จบแล้วเหรอชื่อประวัติความเป็นมา
เออ
เออตอนหลังวะ
แค่นี้แหละไม่เหมือนเธอหรอกว่าแบบ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ตอนหลังเธอก็มา มาเปลี่ยนชื่อสิ
เปลี่ยนชื่ออ้าวคนนี้เปลี่ยนชื่อคนนี้
ก็เปลี่ยนชื่อเพราะว่าก็เปลี่ยนนามสกุล
เออ ก็ลวดเปลี่ยนชื่อเนี่ย
อืม ก็นามสกุลนั้นน่ะมันไม่
นะ
คู่กับอาทิตยาไม่ได้
สายมูอันนี้สายมู
เลขมันแบบ
นามสกุลใหม่นี่นะ
มัน
นับเขาเรียกว่านับ
ชื่อ
เออ
นับเลขไม่ลง
ทินบุตรนี่
ใช่เออมันคู่กับอาทิตยาไม่ได้ถ้าอาทิตยามันต้องอาทิตยาหน่อหมอ
มันไม่เข้ากัน อ๋อ
เท่านั้น
อ๋อ
เออ
ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นธนิตาพร
เออ
ทินบุตร
เออมีใบอยู่พี่แคทส่งมาให้ในไลน์ยังอยู่อยู่
แล้วหลังจากเปลี่ยนชีวิตเป็นยังไงบ้างคะรีวิวการเปลี่ยนชื่อ
<laughs>
จากหมอสองแนะนำ
มสองมสองอย่างเงี้ย
ให้เปลี่ยนชื่อ
โดนหมสองแนะนำเหมือนกัน
เออ ก็ก็ ก็ดีก็ดีมั้ง
ทั้ง ทั้งสามีภรรยา เปลี่ยนพร้อมกันเลย
เออ
คือปกติชีวิตก็ดีอยู่แล้วมันก็ดีก็คือไม่ได้แตกต่าง
เพราะ อ่าโก ชื่อโ
ใช
อะไรมาก
อชื่อ่โอนี่ชื่อโกศินทร์
อ่า
พอดีมันเป็น
กาลกิน
กาลกินี
ี
สระอิมันเป็นกาลกินี
ไม่ใช่สระโอ
โอสระโอเหรอ <laughs> โนสระอิ
<laughs> กีสินเอา
เออโกศินทร์ก็ดีพอมาเปลี่ยนเป็นไม่มีสระ
อ่า
ชื่อภพพล
ใช่ห้ามมีสระเพราะว่าเกิดวันจันทร์
ทินบุตร อ่าเกิดวันจันทร์
เออแค่นั้นแหละเออเขาจะเข้าใจ
โอเค เข้าใจ
บอกใครอ่ะ
ก็เข้าใจอยู่แล้วเออแต่เขาบอกว่าถ้าหน่อม็อกต้องคู่กับอาทิตยาเท่านั้น
อืม
อืม
อย่างนี้เออ
แต่จะเล่าให้ฟังหน่อมอกนี่นะ ไปดูแล้วมันตกเลขสามสิบหก ดีมาก การเงินดี การงานดี
หยอดแม่ตา
อ่าชีวิตสำเร็จ ตอนแรกจะเปลี่ยนนามสกุล ก็เลยไม่เปลี่ยน
อืม
ก็เลยมาใช้หน่อมอกเหมือนเดิม ตอนแรกจะเปลี่ยนแล้วนะยิม
ครับ
พอดีไปดูไป search ดู มัน มันตกเลขสามสิบหก
พอดี
ดีมาก
ไม่เปลี่ยนเลย
การเงินการงานอาชีพ ความสุขภาพอะไรดีมาก
โอเค
ก็เลยไม่เปลี่ยน
อืม
ถูกต้องแล้ว
อยู่ทั้งกับปัจจุบันนี้ก็ คือขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นอย่างเดียว ขึ้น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 
ก็ดี
ก็เลยไม่ยอมเปลี่ยน
อ่า ชีวิตดีขึ้น ร่ำรวยเฮงเฮง
อืม
อ่า
มีลูกดี
มีลูกดีๆ อยู่ในโอวาท พ่อแม่ไม่ออกนอกลู่นอกทาง
ไหม
ๆใช่สิ
ใช่สิ
<laughs> โอเค
<laughs>
เออ
โอเค
ได้ลูกดี
ก็เลยก็เลยไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
อ่า
อะไรไม่เปลี่ยน
แคทริยาก็ชื่อเดิม
อ่า
<laughs> ยังย้ำ
แต่อาทิตยาเปลี่ยน
คนที่เปลี่ยน
อ่า
ก็มันไม่เข้ากับนามสกุลใหม
อ่า ก็สายมูนะคะ
่ เออ
โอเค
โอเค
ตามนี้ค่ะ
แล้วพี่กะทิเนาะ
ตามนี้ค่ะ
นะคะวดีทินเบอร์
<laughs>